ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะเมื่อนี้เอียงกับพาพี่น้องมาเขาห้วยด้วยค่ะคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง อ่าเมื่อนี้เอียงสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่าผัดพริกแกงกุ้งนะคะพี่น้องมาเบิ่งสูตรของเอียงนะคะพี่น้องสูตรง่ายๆค่ะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้นะคะเอียงคิดว่าทุกคนก็เฮ็ดเก่งเบิดค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็มามาให้เบิ่งนำกันค่ะนะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะพี่น้องสิ่งที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้องดังกิ้งๆนะคะเวลาเอียงลงคลิปใหม่ๆอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิได้เบิ่งทันทีเลยนะคะ อ่าอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางอ่าทั้งเพจนะคะพี่น้องชื่อเพจสาววานรคนไกลบ้านคือกันค่ะพี่น้องสสามารถติดตามในสองช่องทางนะคะพี่น้องทั้งเพจและก็ทั้ง YouTube นะคะ จังใดเองก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกที่หนึ่งนะคะ อ่าจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องสาววานรก็เป็นช่องน้อยๆค่ะพี่น้องนะคะที่เฮ็ดขึ้นมาด้วยจากการ การรักในการเฮ็ดอาหารนะคะพี่น้องเอามาแบ่งปันสูตรบ่มีไผเก่งเกินไผค่ะนะคะมาแบ่งปันกันไปนะคะพี่น้องไผมีสูตรหยังก็มาแบ่งปันกันไปนะคะฮักกันหน่อยๆนะคะพี่น้องฮักกันโดนๆนะคะจังใดก็จับมือกันไปโดนๆนะคะพี่น้องจังใดเองก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณอีกที่นึงค่ะมาเบิ่งนำค่ะพี่น้องนะคะ โหระพากำลังงามนะคะเนี่ย อย่างสิตัดนะคะพี่น้อง ตัดเลยนะคะเนี่ย ตัดอะไรมันแตกนะคะบ่ตัดบ่แตกนะคะผักอันนี้ นะคะตัดให้มันแตก แล้วอีกเนี่ยเก็บเอานะคะพี่น้องว่ามีไผถือกล่องให้ นะคะมันก็สิตัดมาเลยค่ะ แดดเนาะ <coughs> ตัดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโหระพากำลังงามค่ะ นี่ มาตัดนะคะเดี๋ยวไปเบิ่ง กันยังบ่ผัดลงเลยนะคะ อันนี้สูตรของเอียงเอียงสิลวกนะคะ ลวกให้มันแบบพอเด้งๆค่ะนะคะ เนี่ย นะคะ ถ้าสิลวกนะคะลวกให้มันเด้งๆจังซี่นะคะถ้าจังสิมาผัด โดนลวกประมาณสักสองนาทีสามนาทีก็เอาขึ้นนะคะพี่น้องแล้วก็นี่มันก็สิเด้งๆสินะคะเนี่ยนี่เด้งๆนะคะ มีกุ้งกุ้งประมาณร้อยกรัมค่ะนะคะแล้วก็มีพริกแกงค่ะพริกแกงแดงเฮานะคะพี่น้องหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนะคะแล้วก็มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้หนึ่งร้อยกรัมค่ะนะคะหน่อไม้หน่อไม้ต้มเท่านี้แหละค่ะพี่น้องและเอียงสิใส่หัวหอมใหญ่นะคะพี่น้องแทนกระเทียมนะคะมื้อนี้นะคะหัวหอมใหญ่ก็ใส่ ครึ่งหัวค่ะนะคะ แล้วก็ ผักอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะใบมะกรูดค่ะอันนี้คือใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดเอียงใส่อยู่ สามสี่ ใบค่ะพี่น้องนะคะนี่ใบมะกรูดเฮาแล้วก็ มี กระชายค่ะเอียงเพิ่มกระชายไปบางคนว่าผัดพริกแกงก็ใส่กระชายอันนี้แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะพี่น้องเอียงมักกระชายนะคะ ต้านโควิดพร้อมนะพี่น้องกระชายใส่อยู่ สามสี่ กิ่งนะคะแล้วก็พริกพริกเอียงก็เพิ่มไปประมาณสามเม็ดนะคะและเอียงก็ใส่โหระพานี่เมื่อกี้เอียงพาลงไปเก็บนะคะพี่น้องงามๆนี่เอียงปลูกเองเลยค่ะ อ่ ผักไทยผักไทยในต่างแดนนะพี่น้องโหระพาช่วงนี้เอียงบ่อึดผักไทยกินนะคะ เพราะว่าปลูกเองเบิดค่ะพี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็สิมีง่ายๆค่ะเครื่องปรุงมีผงชูรสค่ะเครื่องปรุง น้ำตาล นะคะ รสดีค่ะนี่รสดี แล้วก็สิมี น้ำมันนะคะพี่น้องอีกใส่น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ แล้วแต่ค่ะใครมีน้ำมันหยังก็ใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสภูเขาทองค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกะเอานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วยังสิใส่หอมลงไปเลยค่ะหอมใส่แทนกระเทียมนะคะแล้วแต่บางคนก็ใส่กระเทียมนะคะบางคนก็ใส่หอมเลยค่ะ เฮาก็สิ เจียวหอมจนหอมพุ่นล่ะค่ะพี่น้องจนสีขาวถ้าหอมสุกนี่คือเป็นแบบสีใสๆค่ะหอมใหญ่ๆนะคะ เนี่ย ที่นี้เอียงสิเอาหน่อไม้ลงไปผัดค่ะ ลืมนะคะพี่น้อง เอาหน่อไม้ลงไปผัดใส่พริกแกงนะคะ หน่อไม้ไว้ข้างๆนะคะพี่น้อง นี่ผัดพริกแกงให้มันน้ำหอมข้างนึงค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะ ผัดพริกแกงให้มันน้ำหอมหมดละพี่น้องแต่หน่อไม้เขาก็ผัดลงไปน้ำเลยค่ะ นะคะ หน่อไม้สีเด็ดสีสวยนะคะพี่น้อง หน่อไม้ก็พริกแกงเนี่ยผัดพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งนี่มันสุกแล้วก็ต้องผัดโดนนะคะพี่น้องนะคะ เอากุ้งลงไปนะคะแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดลงไปใส่ไปเลยค่ะใบมะกรูดกระชายแล้วก็พริกนะคะ เอาสิใส่พวกนี้ลงไปใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสใส่ ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องกาวเลยค่ะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ รสดีใส่เครื่องช้อนชาค่ะพี่น้องนะคะ ไปเลย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปไอ้ปลาเขียวค่ะเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวปลาเขียวไป สัก หนึ่งช้อนชานะคะ ผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงกุ้งเขาสิบ่ผัดโดนนะพี่น้องกุ้งมันสิเหี่ยว แล้วก็ สุดท้ายนะคะใส่โหระพาค่ะ